สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อุ๊บสวัสดีครับ
พี่อุ๊บ
ตัวเลยอยู่ข้างหน้านั่งด้วยนะครับ
เอางั้นถามก่อนเลยความกาวใจวันเนี้ยคนที่ลุงเป็นยังไง
คืออธิบายให้ฟังก่อนว่าประเด็นที่มันเกิดดราม่าเนี่ยมันเกิดการสื่อสารเข้าใจผิดระหว่างลุงกับ นะคือวันนั้นอ่ะมันมีการถ่ายงาน ซึ่งตอนถ่ายงานเป็นระยะหนึ่งอ่ะ มันเป็นงานพักเบรกซึ่งลุงก็เข้าใจผิดว่า งานมันเสร็จแล้วแต่บางทีงานยังไม่เสร็จและจังหวะพอดีที่ว่าน้องไอซ์เนี่ยเขาไปหาลุงไม่เจอกันนานทุกคนก็รู้ว่าไอซ์กับลุงเขาสนิทกันใช่ไหมทีนี้ลุงก็ไปอยู่น้องไอซ์จนพี่อุ๊บอ่ะเขาเรียกว่าน้อยใจที่ว่าทำไมลุงอ่ะไม่ให้ความสำคัญกับงานทำไมถึงให้ความสำคัญกับน้องไอซ์มากเกินไปและงานมันก็ยังไม่เสร็จประมาณเนี้ยซึ่งวันนั้นพี่อุ๊บก็ประจำเดือนเพิ่งหมดด้วยเพราะแกไม่ได้เกิดผู้ชายมาหลายวันใช่ไหมเราก็เข้าใจแกนะว่าคนประจำเดือนหมดแกเป็นใบทองอ่ะ เนี่ยเริ่มต้นมีแค่เนี้ย แต่ประเด็นอ่ะ พอมันเกิดเรื่องราวก็มีการโพสต์ที่เราเห็นนะโพสต์น้อยใจโพสต์ต่อว่ากันเนี่ยก็ด้วยอารมณ์ของคนโกรธซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเนี่ยเขาเรียกว่าหันหลังคุยกันแต่วันนี้ผมก็จับให้หันหน้าคุยกันไง พอหันหน้าคุยกันปั๊บพี่อุ๊บเห็นความหล่อของลุงพลปั๊บ อ๋อนี่ครับ มันก็เป็นภาพที่ดีไงทีเนี้ย แค่เนี้ย
แล้วตอนนี้คือเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วก็คือรับงานกันเหมือนเดิมและผมก็ขอร้องของคนว่าขอให้ครั้งนี้มันเป็นบทเรียนและขอให้มันเป็นครั้งสุดท้ายอย่าให้มันเกิดขึ้นกับผู้คนคนเลย
ลุงพลเป็นไงบ้างคะพอได้เคลียร์ใจกับพี่อูแล้ว
ก็สบายใจครับเพราะว่าบ้านกกอกกับกรุงเทพมันไกลกัน ก็เห็นแต่ นั่งคุยคนเดียวชาไทยบ้างแล้วก็ดูข่าวแล้วก็ คิดว่า น่าจะมีโอกาสสักวันหนึ่งได้เข้ากรุงเทพก็น่าจะมาคุยกันก็วันนี้ เมื่อวานก็ได้ไปถ่าย MV เพลงที่ประหารอยู่ที่เพชรบุรีกับหมอปลาคือเมื่อวานก็ถ่ายทำไปอยู่ในสองนั้นก็เลยได้เข้ามาคุยก็ได้เข้ามาคุย
ลุงพลคะถามนิดนึงว่าตอนที่มีการแบบ cancel งานไปอะไรงานที่ไหนมันเกิดจากอะไรมันน้อยใจยังไง
ผมไม่ได้ cancel คำว่าที่บอกว่าผมเทงานแต่พี่ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าใครนะแต่คำว่าเทงานผมคือวันนั้นผมบอกพี่ว่าเพื่อความสบายใจเนาะเพื่อความสบายใจของฝ่ายผมขอเบรกงานนี้ก่อนได้ไหมคือ ผมขอคุยกันก่อนคุยกันก่อนให้เข้าใจกันก่อน แล้วค่อยว่ากันต่อ ไม่ได้ว่าเป็นการเทงานแต่พี่เข้าใจว่าผมเทงาน ที่หาให้ว่า เรื่องงานอนาคตในข้างหน้าครับจะหาให้แล้วก็พูดคุยกันใหม่ แล้วก็งานจากไปที่แฟชั่นวีคก็ไปเป็นงานที่จัดขึ้นผมบอกว่าเป็นงานที่จัดผมไม่ได้จัดเหมือนกันที่ผม เพราะว่าดูแล้วยิ่ง
ทำอะไรไปได้เยอะแล้วเหมือนกันแล้วก็ต้องคุณต๋องก็เอามาเคลียร์กรุงเทพก่อนเพราะดีลุงป้าก็ไม่ว่างด้วยแล้วเดี๋ยวเรากลับไปจัดได้เมื่อไหร่ก็ได้ในเมื่อเราเข้าใจกันแล้วเราจัดเมื่อไหร่ก็ไม่มีปัญหานะครับ
วันนี้ตั้งใจกับพี่เนาะไม่ได้ปราบอยู่นะแต่มาปราบพี่อูกับลุงพลเนาะ
มา ปราบพยุทธ์
ไม่ใช่ม้านะครับ ไม่ใช่ม้า เขาก็น่ารักนะครับก็ถือว่าโอเคก็นะเราอาจจะ
happy เนาะ
โชคชะตาฟ้าลิขิตต้องมาเจอกันมันก็ต้องมีมรสุมบ้างคนเราจะ happy ending จบตลอดสวยงามไม่ได้มันต้องมีแบบทุกข์มีสุขมีหนาวมีสุขอะไรประมาณนี้มันก็เป็นสีสันของชีวิตนะครับก็ดีแล้ว
ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอสี่คนขอสี่คนหน่อยนะคะ
ค่ะ
แต่อยู่กลางไหม
ไม่ได้
โอเคมองกล้องหนูนะคะ บอกว่าเข้าไปอีกนิดได้ไหมคะโอเคขอบคุณค่ะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
ปลายืดตัวหน่อยค่ะ ปลากดหน้าลงหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วิดีโอจ้ะวิดีโอ
ยิ้มหวานไว้ก่อนนะคุณ
กอดขอกอดกันนะครับ ขอกอดกันหน่อยครับ กอดกันนะครับ โอเคครับโอ้ย โอเค อากอด โอเค นะครับประสานแล้วรอยร้าวเรียบร้อยนะครับ ทุกฝ่าย